สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาชมบักอึน้อยนะครับนี่ ผสมดอกแล้วก็เลยพาย่างชมเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ลายทองคำนะครับ ถ้าทุกคนจำได้ ตัวนี้ร่องยอด 4 เมตรนะครับนี่ ใบก็มุงกันแล้วนะครับ มุงกันงามแล้วนะครับ ก็เริ่มเข้าผสมดอกยากแล้วนะครับ พวกนี้มันงามก่อนนะครับ มันก็เลยใบมุงกันเร็วนะครับ พวกนี้ก็กำลังเริ่มมุงกันไปเรื่อยนะครับนี่ ผสมดอกซุมื้อก็ยอดก็เริ่มยาวทุกมื้อนะครับ เริ่มไขว้กันเรื่อย ใกล้สิบ่เห็นดินแล้วนะครับนี่ พวกนี้ร่องยอดผมถิ่ม 4 เมตรนะครับนี่ ดอกหลายคักนะครับ แต่ว่าถ้าแนมไปแบบนี้มันสิบ่ค่อยเห็นนะครับ ใบมันเริ่มบัง แต่ว่าดอกหลายแฮงครับ ก้มผสมดอกจนวิ่งเลยนะครับนี่ แต่ช่วงก่อนที่ปลูกนั้นบ่คิดว่ามันสิงามปานนี้ครับ เพราะว่าดินมันแห้งนะครับ ดินเริ่มแห้งก็ใส่สายน้ำช้าแน่นะครับ ก็เทิงเพียรพักข้างบนนำนะครับนี่ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมุงดินแล้วนะครับ เริ่มจะบ่ค่อยเห็นดินแล้ว เดี๋ยวสิพาย้อนกลับเบิ่งตอนที่รองพื้นขี้ไก่นะครับ ตอนรองพื้นไถปลูกนะครับนี่ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับเบิ่งนะครับ นี่เป็นช่วงที่ผมเตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงปลูกรองพื้นโดยขี้ไก่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไถกลบเข้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่วางสายน้ำหยดใส่นะครับนี่ ดินแห้งนะครับ ดินแห้งรากบ่เดินก็ต้องใส่สายน้ำนะครับ บานตัวนี้เป็นพื้นที่ 4 ไร่นะครับ ที่ผมขาย 140,000 นะครับนี่ เป็นภาพให้เบิ่งตอนที่ปลูกแข่งฝนนะครับนี่ นี่แหละครับ ย้อนให้เบิ่งแล้วนะครับ บานนี้ก็ต่างกันกับช่วงนี้หลายนะครับ พันธุ์ของทองคำนี่นะครับ ปีนี้พ่อค้าก็มาแปลกอยู่นะครับ ปีนี้ บอกว่าบักอึลายนะครับ 4 โล 5 โลก็ซื้อนะครับ ปีนี้ แต่ละหน่วยนะครับ แต่ก่อนนั้นสูงสุด 3 โลนะครับ ถ้า 4 โล 5 โลไปสิตีเป็นเบอร์รองนะครับ นี่เป็นพวกที่ผสมก่อนนะครับนี่ พวกที่ผสมก่อนเขาก็หน่วยใหญ่แล้วนะครับ พวกที่ผสมติดรุ่นมันก็กำลังติดนะครับ กำลังเริ่มใหญ่ พวกนี้ก็สมหลายมื้อแล้วนะครับนี่ ผสมดอกหลายมื้อแล้ว เริ่มติด ติดดีอยู่ครับ หน่วย คิดว่าปีนี้สิเอาต้นหนึ่งสี่หน่วยนะครับ ถ้าเป็นทางพู้นหน่วยมันก็ใหญ่เติบแล้วนะครับทางพู้น แต่ว่าทางนี้มันก็ผสมรุ่นนะครับ เพราะว่าสามกระป๋องปลูกบ่พร้อมกันนะครับนี่ มันก็เลยผสมดอกไล่เลี่ยกันนะครับ ผสมตั้งแต่เดิกๆ พู้นนะครับนี่ แต่ตี 4 ครึ่งพู้นนะครับ มื้อนี้แล้ว 3 โมงนะครับ 3 โมงเช้าจั่งแล้ว ถือว่าดอกหลายอยู่นะครับ สิลองผสมเอาต้นหนึ่งสี่หน่วยเบิ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้ราคามันดีนะครับ แล้วก็สิลองเฮ็ดให้มันหน่วยใหญ่เบิ่งนะครับ พ่อค้าปีนี้คือถามหาแต่หน่วยใหญ่ๆ แท้ สิลองพ่อค้าใหม่เบิ่งนะครับนี่ พ่อค้าสิแน่นอนส่ำใดนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พาเข้าชมเบิ่งสวนบักอึนะครับ หลังจากที่ผสมดอกหลายมื้อแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ปลูกตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับนี่ นี่แหละครับ ดอกหลายนะครับนี่ ช่วงนี้ผสมดอกเครือหลักกับเครือแขนงนะครับ เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้นะครับ เครือแขนงก็สาม เครือหลักก็เครือหนึ่งนะครับ เป็นสี่นะครับนี่ บาดนี้อีกจักหน่อยมันจะเป็นพวกดอกติ่งนะครับ ดอกแขนงน้อย ดอกตามเครือหลักนะครับ บาดนี้มันสิออก ช่วงนี้มันยังผสมอยู่เครือใหญ่กับเครือแขนงนะครับนี่ ก็ใกล้สิได้เลิกผสมแล้วนะครับ ไอ้พวกที่ป๋องแรกนะครับนี่ ก็จะเหลือจากป๋องที่สองกับป๋องที่สามนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละรุ่นไปนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาชมเบิ่งซื่อๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม